มาเร็ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนะคะ คุณสุมาลานะคะ โคเคคุณสุกับน้องนามินะคะนะ <laughs> วันนี้ก็มาตามนัดเนาะวันนี้วันอะไรคะน้องนามิวันนี้วันอาทิตย์นะคะ
วันอาทิตย์
วันนี้วันอาทิตย์ที่13นะคะนะวันอาทิตย์ที่13เนาะ <laughs> เมื่อวานแม่ไปเที่ยวไหนบ้างคะมีลูกๆเลี้ยงอะไรบ้าง คุณสุเลี้ยงลูกนะคะ เลี้ยง สร้อยคุณย่าไปไหน คุณสุเลี้ยงหมูกระทะลูกๆนะคะ ลูกชายก็ถามว่าน้องเอถามว่า วันนี้ทำไมถึงทานหมูกระทะอันเรื่องในโอกาสอะไรคุณสุเลยบอกว่า ก็เนื่องในโอกาสวันแม่ <laughs> คุณแม่เลี้ยงลูกไม่ใช่ ไม่ <laughs> เป็นไรนะคะความสุขของเราก็คืออยู่ที่บุตรเนาะ ถ้าเราต้องการความสุขเราก็นะเลี้ยงบุตรเราก็มีความสุขแล้วนะในครอบครัวเนาะวันนี้น้องนามิใส่ชุดอะไรคะใส่เสื้อถักนะคะใส่เสื้อถักที่คุณสุถักเมื่อวานที่โชว์เมื่อวานก็ใส่พอดีในน้องมันนี่เดี๋ยวเขียนค่ะก็ใส่พอดีนะคะตรงนี้เขาก็รูดคือรูดก็ได้ไม่รูดก็ได้นะคะโบตรงนี้นะคะ คือโบตรงนี้ ถ้าเราไม่รูด ถ้าเรา นั่นก็ดึงออกมาเลยนะคะแต่ตอนนี้คือน้องนามิเขาใส่โจงกระเบนนะคะวันนี้นะเขาก็เลยต้องรูดนะคะเขาใส่โจงกระเบนนะคะ วันนี้เขาใส่โจงกระเบนนะคะ พอดีเสื้อซับไหนเขาไม่มีแบบ อะไรนะ แบบไซส์เดี่ยวเขาต้องใส่เสื้อซับไซส์เดี่ยวอันนี้น้องนามิใส่ โจงกระเบนเป็นผ้าลายไทยนะคะผ้าถุงลายไทยเป็นโจงกระเบนนะคะเหน็บดอกยี่โถนะคะจะทำที่จริงต้องเหน็บทางนี้นะน้องนามิ ผิดทาง แต่ออกไม่ได้ละ ไม่ <laughs> เป็นไรคนละทางกับคุณยาย <laughs> คุณยายเหน็บทางนี้นะคะ
ออกได้อยู่แล้ว
เดี๋ยวผมพัง
เนี่ย
เดี๋ยวเหน็บทางเดียวกันนะคะพอดีคุณยายเหน็บให้ผิดทางนะคะ โอเคไอ้ทางนี้ก็ดูสวยฝ่าใช่ไหมคะนะดูสวยฝ่าเนาะอันนี้น้องนามิก็น่ารักเขาทำผมทรงใหม่นะคะเนี่ยเปียผมเห็นไหมคะ อ๋อน่ารักนะคะ สวยมากเลยค่ะนะคะ <laughs> น่ารักน่ารัก น่ารักตามวัย
ลูกครึ่งไทย
วันนี้เขาบอกว่าวันนี้เขาเป็นลูกครึ่งไทยใช่ไหมคะแล้วเมื่อวานหนูเป็นลูกครึ่งอะไรคะ
ลูกครึ่งอังกฤษ
เมื่อวานเป็นลูกครึ่งอังกฤษ <laughs> วันนี้เป็นลูกครึ่งไทย
เป็นลูกครึ่งทั้งหมดเลย
โอเค วันนี้นะคะคุณสุแต่งชุดให้หุ่นนะคะ มาน้องนามิลงจากเก้าอี้ คุณยายจะให้เขาเห็นหุ่นนะคะ วันนี้ใส่ชุดให้หุ่นก็คือ เสื้อถักสามเหลี่ยมนะคะของสุเองนะคะสีปูนแดงให้เข้ากับวันอาทิตย์เนาะแล้วก็ ผ้าถุงฝ้ายแจมไหมไหมแจมฝ้ายของแพรวากาฬสินธุ์นะคะเป็นสีแดงช้ำนะคะตรงนี้เป็นเม็ดมะขามนะคะเป็นลายดั้งเดิมลายเดียวกันกับที่คุณสุใส่นะคะแล้วก็ ตัวนี้เป็นเสื้อ ฝ้ายผสมลินินเป็นทรงจิตรลดานะคะ ทรงจิตรลดาสีแดงนะคะแดงช้ำนะคะแล้วก็ใส่กับผ้าถุงสีแดงนะคะลายแพรวาอีกลายหนึ่งก็คือเป็นลายสามเหลี่ยมนะคะตัวนี้ก็สวยนะคะตรงนี้ก็สวยนะคะ <laughs> สวยคนละแบบนะคะอันนี้ก็แดงคนละแบบอันนี้เป็นแดงหมากสุกนะคะ ก็สวยคนละแบบนะคะ
อันนี้แบบมีเสื้อ
วันนี้ เสื้อซับเสื้อซับใช่
อยู่ข้างใน
เดี๋ยวคุณยายจะใส่เสื้อซับให้หนู ใส่เสื้อซับให้หนู ใส่เสื้อซับสี
เวลาหนูดูนะว่าทำแบบนี้มาอีกแล้ว
จะสีม่วงใช่ไหมคะ
ใช่สีม่วง
เขาจะเอาอีกตัวค่ะจะเอาสีม่วง ในสีไหนไหนยกมาให้ไอ้ท่านผู้ชมดูสิ
เอาอีกนะ
เอาอีกยกมาค่ะที่หนูจะถักตัวหนึ่งนะคะตัวเดียวสิคะ ทีละตัวค่ะเอามาอันเดียวค่ะอันที่หนูจะใช้ ที่น้องน้ำไม่อยากได้เสื้อสีนี้ค่ะ ดูสิเด็กนะแต่ก็อยากได้เสื้อสีนี้นะคะ สีเขาเรียกว่าม่วงอ่อนนะคะตัวนี้นะคะเขาอยากได้สีนี้อ่ะลูกอ่ะน้องน้ำมิ เก็บไว้
แล้วก็อันนี้สีเขียว
สีไหนคะ <laughs> ได้อยากได้สีนี้ด้วยค่ะดูเขาอยากได้แต่ละสีสีแบบ สีผสมสีค็อกเทลนะคะอันนี้เขียวอมเทานะคะเขาอยากได้นะคะ
เพราะว่าเหมือนชาเขียวมาก
เขาบอกว่าเหมือนชาเขียวเขาอยากได้อีกสองตัวตอนแรกว่าเอาตัวเดียวแต่นี้เอาสองตัว <laughs> นะคะคุณสุใส่เสื้อลูกค้าชื่ออะไรนะพี่แดง3ตัวนะคะลูกค้า3ตัวนะคะอันนี้เป็นลายดอกมะลินะคะ เป็นลายดอกมะลิแล้วก็ถักกระเป๋าถักคอแล้วก็ถักแขนนะคะแล้วก็สีครีมนะคะ สีครีมเป็นลายพัดนะคะแล้วก็สีดำ เป็นลายจ่ามงกุฎนะคะ แต่สีดำอ๋อถักกระเป๋าหมดเลยนะคะถักคอถักกระเป๋าหมดเลยนะคะอันนี้นะคะของ อุ้ยหลุดอีกแล้วอุ้ยตายเดี๋ยวไม่สวยนะลูก หนูจะใกล้กล้องเดี๋ยวหน้าใหญ่เดี๋ยวไม่สวยต้องห่างมันนิดหนึ่ง เดี๋ยวคุณยายเอาจิ๊บมาปักให้ก่อน อ่ะลูกจิ๊บปักดอกไม้ พี่สาวคุณสุ พี่แดงเขาบอกว่าคิดผิดหรือคิดถูกที่ให้นามิมาช่วยงาน <laughs> ดูถูกตัวยุ่ง เลยโอเค คุณสุใส่สี ชมพูจีบบัวนะคะเป็นไทย เป็นทรงไทยเรียนประยุกต์นะคะ แล้วก็ใส่ว่าถุง ฝ้ายแจมไหมไหมแจมฝ้ายสีชมพูของคุณสุคุณสุมีตัว หนึ่งตัวนะคะลายนี้นะคะลายเดียวกันกับลายนี้นะคะคุณสุตัดนะคะเป็นผ้าฝ้ายวันนี้คุณสุจะพูดถึงผ้าฝ้าย ผ้าไหมแจมฝ้าย แพรวากาฬสินธุ์นะคะวันนี้จะ ขายในตัวนี้คือราคา180 บาทเอาไปตัดนะคะคุณสุรับตัดถ้าตัดแบบคุณสุคือตัดสำเร็จมีซิปนะคะคือรวมอัดผ้ากาว400นะคะแต่ถ้า ตัดแบบตะขอสวมนะคะ350ตัดแบบป้ายกระดุม3เม็ดเก๋ๆแบบดูวัยรุ่นขึ้นมาหน่อยก็คือ350เหมือนกันนะคะถ้าเพิ่มกระเป๋าก็คือ50 บาทนะคะต้องบอกล่วงหน้าว่าเพิ่มกระเป๋าคุณสุจะได้โน้ตให้ช่างเขานะคะ โอเค วันนี้คุณสุกำลังถักตัวนี้นะคะ ถักตัวของคุณสุอันนี้ของลูกค้านะคะคุณสุถักเป็น ลายกาสลองนะคะกาสลองเนาะ
หาได้ยัง
อย่างแป๊บหนึ่งแล้วก็ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ลายใบผักแว่นคุณสุก็ เชื่อมรักแร้แล้วนะคะเชื่อมรักแร้วันนี้ก็ ถักเชื่อมรักแร้เดี๋ยวถักไปกลับนะถักไปกลับเรียบร้อยแล้วนะคะหน้าต่ำหลังสูงเรียบร้อยแล้วนะคะ นะคะหน้าต่ำหลังสูงเรียบร้อยนะคะ โอเคนะคะ มาขายของ น้องนามิอยากขายของค่ะนะคะช้าๆลูกช้าๆเอามาไว้เก้าอี้นี่ลูกวางไว้ วางลงนะคะ อ๋อหนูนั่งเหรอคะลูก <laughs> แม่ค้าวันนี้นั่งแม่ค้าใจร้อนนะคะไอ้ขาวดำคุณสุเหลือแค่2ผืนนะคะ ขาวดำแพรวาเอาไปตัดนะคะ เป็นผ้าฝ้ายแกมไหมไหมแกมฝ้ายนะคะ ตัดขึ้นมาเหมือนไหมเดี้ยนะอาจผ้ากาวเหมือนไหมเดี้ยเลยนะคะ180 บาทนะคะสีดำเนี่ยนะคะนะเป็นไหมแกมฝ้ายฝ้ายแกมไหมนะคะเอาไปตัด นะคะ ในผืนที่1นะคะ180 บาทนะคะ
พื้นที่สอง
ผืนที่2ค่ะนะคะ ลายนี้ก็นะคะดูเรียบร้อยดูหรูนะคะ ยกฝ้ายขึ้นมานะคะเป็นงานยกฝ้ายขึ้นมานะคะไหมแฝบแจมฝ้ายนะคะของกาฬสินธุ์นะคะนะ180 บาทนะคะ
พื้นที่สองเลยใช่ไหม
ผืนที่2นะคะ
สาม
ผืนที่3ค่ะนะคะ ลายนี้เป็นลายเรียบๆนะคะเวลาใส่ก็ดูเก๋ดูสวยสีม่วงนะคะ นะคะ นะคะโอเค180 บาทซื้อไปตัดนะคะถ้าให้คุณสุตัดก็แต่ถ้าเรามีช่างอยู่เราก็เอาไปตัดนะคะ
สี่
ใส่นิ่มๆใส่สบายสีไม่ตกนะคะ
สี่ สี่สี่สี่
พูดดีๆลูกพูดเพราะๆอันนี้
แผ่นที่สี่
ผืนที่4ค่ะนะคะสีกะปินะคะตัวนี้ก็สวยค่ะ นะคะตัดออกมาเหมือนใหม่เลยนะคะ เหมือนใหม่เลยคุณสุก็ใส่บ่อยแล้วนะคะนิ่มๆนะคะตัดไปปรับผ้านุ่มเรื่อยๆก็นิ่มนะคะโอเค นะคะ180 บาทค่ะนะคะ สีไม่ตกนะคะสีไม่ตก
ห้าใช่ไหม
จ้ะผืนที่5หรือ6นี่แหละลูก
หมดแล้วก็เลขกลับ
ค่อยๆยกนะลูกนะค่อยๆยก
ยกมาแค่
แค่ครึ่งหนึ่งก็ได้ค่ะ
สี่ตัวใช่ไหม
โอเคจ้ะนะคะ ลายนี้สีชมพู ชมพูอมม่วงนะคะตัวนี้ชมพูอมม่วงนะคะ ตัวนี้ชมพูอมม่วงนะคะ180 บาทนะคะ นะคะโอเค180 บาทค่ะ
แผ่นที่หก
ผืนที่6นะคะอีกลายใหม่แล้วนะคะ ไปลายใหม่เลยอันนี้เพิ่งมานะคะแกะกระสอบเมื่อคืนนะคะ ลายเนี้ย ลายนี้เป็นลายในหุ่นนะคะเป็นลายที่สีแดงนี่นะคะ นะคะ เหมือนไหมนะคะเวลาเราอัดผ้ากาวเสร็จตัดเสร็จเหมือนผ้าไหมนะคะแข่งกับผืนละเมินได้ <laughs> นะคะ180 บาทค่ะ
พื้นที่เจ็ด
สีน้ำเงินนะคะ นี่ค่ะ
อันนี้สวยมาก
น้องน้ำมี่บอกว่าตัวนี้สวยมากเสียงแจ๋วเลยค่ะเสียงแจ๋วเสียงดังกว่าคุณใหญ่อีก <laughs> นะคะ
อันนี้สวยกว่าทุกตัวเลยนะ
วันนี้สวยกว่าทุกตัวตัวนี้สวย
ตัวนี้สว ยมากแบบว่าเป็นชมพู
ชมพูกะปิอะฮะ
แบบ กะปิ
น้องน้ำมี่เขาช่วยโปรโมทนะคะ ชมพูกะปินะคะ
แต่ว่าตรงรอบๆเหมือนสีม่วงอ่อนๆชอบ
นะคะ แม่ค้าตัวเล็กบอกแล้วค่ะ
อันนี้ สีม่วงเหมือนเข้ม
อันนี้สีม่วงนะคะสีม่วง จะมีดอกเล็กๆอยู่ข้างในเห็นไหมคะดอกเล็กๆจะยกได้ขึ้นมาเป็นได้เส้นเล็กๆนะคะฟืมเป็นไหมนะคะไหมสังเคราะห์นะคะ180 บาทอันนี้ผืนอะไรสีน้ำเงินสีขาม
สีน้ำเงิน
นะคะตอนนี้ตัดออกมาสวยฮะ นะคะเป็นผู้ใหญ่ก็ใส่สีนี้มันจะอำพรางหุ่นเราหน่อยถ้าใครอวบๆก็ใส่สีนี้นะคะเพราะเขายกดอกสีเบจเห็นไหมคะเขายกดอกสีเบจนะคะสีขาวนะคะสวยมากเลยค่ะนะคะ180 บาทค่ะ
สีกรีน
สีไผ่ค่ะเหลืองไผ่นะคะตอนนี้ เสียงไผ่ ปุ๊บ ลายนี้สวยเหมือนไหมเลยนะอันนี้ลายแพรวากาฬสินธุ์เรานะคะ เป็นดอกเล็กๆเห็นไหมคะ ในสามเหลี่ยมนะคะ ดูเชิงตีนเขาสวยมากนะคะ180 บาทสีไผ่นะคะ
อมสีเทา
เหลืองไผ่ค่ะเหลืองไผ่
สีเทา
สีขาวอหนูไม่ต้องผือนะคะ เพราะว่าถ้างั้นคุณยายได้พับ เพราะว่าเราต้องยกขึ้นอย่างเงี้ย ให้มันอยู่ หนูไม่ต้องผือหรอก นี่สีเทาค่ะนะคะ เทายกดอกเบสนะคะ โอเค180 บาททุกผืนนะคะเอาไปตัดนะคะเอาไปตัดเนาะ อันนี้สี แดงเม็ดมะขามนะคะ ข้างในเป็นเม็ดมะขามนะคะตรงนี้เป็นหัวแดงฉ่ำนะคะเป็นลายนี้เป็นสีเดียวกันกับตัวนี้นะคะ สีเดียวกันนะคะ สวยนะคะ
พื้นที่ที่ไหนแล้วอ่ะ
จำไม่ได้แล้วลูก ไม่น้อง <laughs> จำไม่ได้ค่ะแต่ยกมาทีละสีผืนหนึ่ง อันนี้สีฟ้าค่ะนะคะฟ้าราชินีเนาะ นะตัดล้อใส่ ไม่เป็นไรหรอกยกมาไอ้ที่ยกได้ก็ยกมาเลย อันนี้เป็นสี ฟ้าราชินีตัดไว้ใส่ปีหน้าได้นะคะ ลายใหม่แล้วลายนี้หมดแล้วค่ะนะคะเป็นลายแบบคุณสุใสนะคะสีชมพูนะคะ ลายคุณสุใสนะคะ เป็นลายดั้งเดิมนะคะลายนี้เป็นลายดั้งเดิมนะคะ180 บาท <laughs> อันนี้สีไผ่ค่ะนะคะ ลายดั้งเดิมเนาะ น้องละเม็ดให้หัวถ่ายอันนี้สวยนะคะลายตัดสีไผ่นี่สวยมาก นะคะ180 บาทเนาะคุณสุเริ่มปวดแขนแล้ว
อันนี้สวยอ่ะ
น้องละเม็ดมาโชว์ นะคะน้องละเม็ดจะชอบสีแบบนี้นะคะสีกะปินะคะชมพูกะปินะคะ สวยมากเขาจะชอบสีแบบนี้นะคะ
เหมือน
สีเหมือนโคเทลเหมือนผสมอะไรเขาจะชอบประมาณนี้
ผสมกันแบบสีชมพูกับสีม่วง
น่ะเขาบอก
อันนี้เป็นสีชมพูแบบเข้มเข้มหวานเย็น
บานเย็น น่ะเข้มๆบานเย็น <laughs> เป็นลายใหม่แล้วนะคะ เป็นดอกเล็กๆนะคะ ชมพูบานเย็นก็หวานนะคะเวลาออกพรรษานะคะเราใส่นะคะตัดไว้เวลาออกพรรษาอีก2 เดือนนะคะ อย่าผือสิคะ อันนี้เป็นสีเทานะคะพอดีน้องน้ำไม่เขาผือก็ ไม่เป็นไรก็พับง่ายๆมันไม่ยับเนาะ มันดีอย่างคือมันไม่ยับ <laughs> นะคะนะ มันเหมือนไหมนะคะถ้านานไปมันจะนิ่มมากนะคะปรับผ้านุ่มเรื่อยๆนะคะ
อันนี้สวยแบบสีม่วง เข้มๆแล้วมีสีชมพูอ่อนๆผสม
โอ้โหเจ๋งมากเลยค่ะ <laughs> สีม่วงนะคะมีชมพูอ่อนๆผสมนะคะ <laughs> นะคะ180 บาทนะคะเอาไปตัดนะคะตัดเป็นเสื้อตัดเป็นเดฟได้นะคะ
อันนี้ก็เหมือนสี
สีแดง
แดงแบบผสมแดงอ่อนแดงเข้ม
แดงหมากสุกนะคะตัวนี้แดงส้มนะคะเราขึ้นทางไหนก็ได้แต่ส่วนมากก็จะขึ้นทางนี้เพราะเป็นคาดเอวนะคะ ขึ้นทางนี้เนาะ อ่ะมา
น้ำเงินผสมฟ้า
น้ำเงินนะคะสีน้ำเงินนะคะ ให้น้องนามิเขาออกกล้องด้วย
เอาวางนี้ได้ใช่ไหม
ผืนนั้นเอามาขายสิลูก ที่หนูพับนะคุณย่าเลยไปพับคุณยายเลยไปพับใหม่ไง ในผืนนี้เป็นสีนี้นะคะ สีแดง อ๋อคนละสีนะคะ อันนี้สีแดงตรงนี้แดงสดอันนี้แดงช้ำนะคะอันนี้เป็นสีเม็ดมะขามหัวแดงช้ำนะคะ นี่นะคะเป็นลายเก่าดั้งเดิมนะคะแพรวาดั้งเดิมนะคะ180 บาท
อันนี้เหมือน
สีไผ่ค่ะเหลืองไผ่
สี ไพเหลืองไพเหมือนสี เหลืองอ่อนกับสีเหลืองเข้มผสมกันแล้วก็สีทองผสม
ฟังเองแล้วกันนะคะ <laughs> เหลืองไผ่ค่ะนะคะ นะคะ
เวลานี้สีอะไร
สีคราม
ก็คือสีดำ
สีครามลูกเอาขึ้นมา
อันนี้สีครามเหมือนสีดำผสมเทา
ผืนสุดท้ายนะคะตัวนี้
ผืนสุดท้าย
สวยมากค่ะนะคะถ้าอยากได้ผืนไหนทักมานะคะ น้องนามิเขาเสนอเขาบอกว่าเหมือนดำผสมเทา <laughs> สวย
เหมือนลายครามแบบสีผสมกัน
มาสิ นะคะ ซักไปจะนิ่มเรื่อยๆใส่สบายๆนะคะของสวยโอ้ยน้องนามิตกแล้วไปเอาขึ้นมาเดี๋ยวมานั่น คุณยายทำผ้าถุงตก <laughs> ใช้หลานละ ผ้าถุงตก พาดไปพาดมามันลื่นนะคะเพราะว่าเขาเป็นไหมแล้วเขาจะลื่นใช่ไหมคะ ท้องสุดซักประมาณ 4-5 ครั้งแล้วนิ่มมากแล้วค่ะใส่สบายเลยนะคะนุ่มนะคะสีไม่ตกนะคะตัดผืนหนึ่งคุ้มเลยค่ะนะคะ ตัดไว้ได้หลายผืนแล้วเราอยากใส่วันไหนเราก็ค่อยเอามาใส่เราไว้เหมือน คุณยายใจดีใช่ไหมคุณน้องทัศน์นะคะเขาจะตัดไว้เยอะมากแล้วใส่กับหุ่นโอ้สวยนะคะเขาใส่ก็ดูสวยนะคะนะก็ใส่ก็ดูสวยเดี๋ยวเสื้อของคุณสูตรถักค่ารวมกระเป๋าด้วยอ่ะ250 บาทนะคะนะ งานถักรวมกระเป๋าด้วย250ค่าถักค่าเสื้อ250ก็ตก500นะคะใส่เก๋ๆอันนี้คือตัวหนึ่งนะคะคุณสุแค่ยืมมาใส่นะคะเดี๋ยวถอดคืนนะคะยืมมาใส่นะคะสวยๆนะเสื้อของน้องนามินะคะเสื้อเด็กนะคะค่าถักตัวหนึ่งก็อันนี้ของนามิอก24นะคะ อก24น้องนามิเขาก็ใส่นิ่มๆนะคะเดี๋ยวคุณสุจะ ใส่เสื้อซับในสีชมพูให้ตอนนี้น้องนามิเขาใส่มาออกเฉยๆเดี๋ยวคุณสุจะสอยสีชมพูให้น้องนามินะคะถ้าซับสีชมพูก็จะดูสดใสพอดีน้องนามิใส่ซับสีขาวก็เลยดู ซอฟๆลงไปนะคะ ตัวหนึ่งคุณสุขาย500นะคะตัวละ500นะคะแต่ก็มีหลายทรงนะคะเดี๋ยวจะส่งให้ชมนะคะเดี๋ยวน้องนามิเขาขออีก2ตัว <laughs> ขอนะคะ <laughs> ขออีก2ตัวนะคะคุณสุก็จะถักให้เขาอีก2ตัวนะคะคือสีม่วงอ่อนกับสีเขียวอมเทานะคะแล้วรอชมน้องนามิเขาจะใส่เสื้อโชว์นะคะเขาใส่โชว์เรื่อยๆเดี๋ยวคุณสุก็จะสอยสีชมพูให้น้องนามิเดี๋ยวให้น้องนามิให้ยายเขาไปสอยเองเอาเสื้อให้เขาแล้วกันเนาะ <laughs> โอเค โชว์แล้วนะคะวันนี้ก็ใส่จงกระเบนน่ารักน่ารักนะคะ คือจงกระเบนนี่คือเขามีขายหลายสีแล้วน้องนามิเนาะเป็นผ้าไทยเรานะคะเป็นลายไทยเราเป็นผ้าพิมพ์นะคะให้เด็กใส่นะคะถ้าเด็กใส่อย่างนี้ไปใส่บาตรเขาดูเก๋ดูสวยนะคะแพ็คทีมกับคุณยายอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณยายแต่งและหลานแต่งเวลาไปคนก็มองใช่ไหมน้องนามิ และน้องนามิพูดเรื่องธรรมะในการที่ เราจะชี้องค์พระว่าไงคะชี้แบบไหนคะ น้องนามิบอกว่าให้ชี้แบบนี้ห้ามชี้อย่างนี้ห้ามชี้2นิ้วห้ามชี้ไปข้างหน้าให้ชี้แบบ
ห้ามชี้แบบนี้ห้ามชี้แบบนี้ให้ชี้ไปข้างหน้าแบบนี้
นะ <laughs> เขาบอกคุณยายนะคะเขาสอนคุณยาย เขาบอกคุณยายถ้าชี้องค์พระต้องทำแบบนี้นะอะไรอย่างนี้นะคะแล้ว
ห้ามอิจฉาไม่งั้นจะตกนรก
นะ วันนี้ฟังธรรมะกับน้องนามินะคะเขาบอกว่าห้ามอิจฉาถ้างั้นจะตกนรกนะคะ <laughs> และอะไรอีกนะคะน้องนามิ ธรรมะมีอะไรอีกคะวันนี้น้องนามิเขาฝากไว้นะคะเวลาชี้องค์พระให้ชี้แบบไหนนะคะไหนทำอีกครั้งนะคะ ชี้องค์พระนะคะถ้าเราจะแนะนำเพื่อนให้เห็นองค์พระเราจะชี้อย่างนี้นะคะชี้ไม่ได้นะคะ
ให้ชี้แบบนี
ใช่ให้ทำแบบนี้นะคะแล้วก็ห้ามอิจฉา
้ ถ้ารับ ของจากพระก็ทำแบบนี้ไว้
ถ้ารับของจากพระต้องทำแบบ
อย่าทำมือเดียวแบบนี้มือนี้เขา เรียกว่า ชี้
ถ้ามือเดียวเขาเรียกว่าชี้นะคะต้องทำสองมือเวลารับของกับพระสงฆ์นะคะนะอันนี้ธรรมะจากน้องนามินะไม่ต้องเอากับคุณสุละ
แล้วก็ต้องไม่ต้องทำบาปให้ทำดีๆเยอะๆสะสมไว้
อืม <laughs> นะคะ วันนี้น่าจะได้ธรรมะจากน้องนามิบ้างนะคะนะ
ตอนเราตายไปเราจะอยู่บนสวรรค์ให้เราทำดีเยอะมาก
ค่ะ คุณสุไม่ได้บอกนะคะก็พูดเอง <laughs> ไม่มีสคริปต์นะเด็กคนนี้ไม่ต้องมีสคริปต์นะคะเขาจะพูดเองนะคะไม่ต้องบอกเขาค่ะ เขาจะนึกอะไรได้เขาจะพูด
ยายนะ ทุกคนสอนมาหมดตอนเด็กและตอนเติบโตมา
นะ ทุกคนสอนมาหมดทุกคนสอนดี <laughs> น้องนามิก็ถ่ายทอดนะคะถ่ายทอด ให้ท่านผู้ชมฟัง <laughs> ถ้าใครเป็นเด็กก็ลองฟังคลิปนี้นะคะถ้าใครเป็นเด็กเท่ากับน้องนามินะคะลองฟังคลิปนี้น้องนามิสอนหลายอย่างโดยคุณสุไม่ได้บอกนะ <laughs> ไม่ได้พูดอะไรก็พูดเองนะคะอยากพูด
แม่มีพระคุณต่อเราแม่รักเรา จนเราเติบโตมาเราต้องให้เป็นพระคุณของแม่เป็นเด็กดีของแม่ตั้งใจเรียนของแม่
โอเค <laughs> โอเคถ้างั้นก็ฝากนะคะเสื้อเด็กนะคะใครจะรับก็ตัวละ500นะคะมีหลายแบบนะคะ <laughs> คือมีหลายแบบนะคะคุณสุก็จะเริ่มถักให้น้องนามิใส่เรื่อยนะคะหน้าอกของน้องนามิก็คือ24 25นะคะน้องนามิก็จะใส่พอดีผ้านิ่มๆเป็นได้16นะคะถ้าใครจะรับก็บอกล่วงหน้านะคะคุณสุก็จะผลิตออกมานะคะและเสื้ออย่างคุณสุก็คือค่าเสื้อ250เขาเรียกทรงไทยเรียนต้นอันนี้ทรงจิตรดา2ถ้าตัวใหญ่ถ้า XXL คือไซส์48ก็คือ280 บาทนะคะค่าถักค่าไซส์ใหญ่ก็คือ300นะคะแต่ถ้าถักอย่างนี้คือ250 บาทนะคะผ้าถุง180นะคะวันนี้ <laughs> คุณย่าขายของคุณหลานพูดธรรมะแล้วกันนะคะก็ธรรมะจากน้องอนามินะคะวันนี้ก็น้องอนามิบอกว่าไม่ให้อิจฉาจะเป็นบาปนะคะนี่คือธรรมะของน้องนามิวันนี้และน้องนามิเขาก็บอกว่าถ้าการจะชี้องค์พระก็คือให้ทำอย่างนี้นะคะแต่ถ้าจะรับของจากองค์พระห้ามรับมือเดียวให้รับสองมือนะคะแล้ววันนี้ก็พูดเยอะแล้วเขาบอกว่าการที่พ่อแม่มีพระคุณใหญ่หลวงก็ให้กตัญญูให้เป็นเด็กดีให้ตั้งใจเรียนนี่คือน้องนามิพูดเองนะคะก็คือวันนี้ก็รับธรรมะจากน้องนามินะคะส่วนวันนี้คุณสุขก็โอนตังให้พระอาจารย์พระท่านบุญเลียงนะคะวันนี้เดี๋ยวให้ดูสลิปว่าจะโอนวันนี้พอดีขอเบอร์บัญชีอยู่นะคะคุณสุก็ทำทั้งหมด35เล่มนะคะเป็นเงิน 5,600 นะคะโมทนาบุญด้วยกันนะคะรับบุญเท่ากับคุณสุนะคะ
ไปวัดทุกวันด้วย
อ๋อน้องนามิเขาบอกไปวัดทุกวันด้วยนะคะ <laughs> ทำบุญให้เป็นรอบให้เป็นนิดนะคะแล้วเราก็จะเป็นตัวอย่างให้หลานเองโดยที่เราไม่ต้องเป็นต้องบอกเขาโอเคถ้างั้นธรรมะรักษานะคะสวัสดีค่ะ <laughs> พบกันใหม่นะคะ
บ๊ายบาย